เก่งธชย ยอมรับจิ้นนุ๊กเกอร์ เตรียมทำเพลงคู่ หนุ่มจีสตาร์ อวยพรขอให้รักกันนานๆ เปิดตัวกันไปแล้วคู่จิ้นเก้งกวางคู่ใหม่ ล่าสุดเก่งธชย กับนักร้องพระเอกหมอลำนุ๊กเกอร์ อีสานนครศิลป์ ล่าสุดได้ขึ้นเวทีเดียวกัน แถมได้ร้องเพลง featuring กันทำเอาแฟนคลับกรี๊ดเชียร์ขอให้ทั้งคู่รักกันนานๆ โดยด้านเก่งเผยความรู้สึกว่า ครั้งแรกที่ได้ขึ้นร้องเพลงบนเวทีหมอรำ ต้องขอบคุณผู้จัดที่ชวนให้ผมขึ้นร้องเพลงกับนุ๊กเกอร์ ตอนนี้เรากำลังจะทำเพลงคู่กัน อีกไม่นานคงได้ฟัง หลายคนถามว่าเก่งกับนุ๊กเกอร์จิ้นกันจริงไหม ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็อยากจะบอกว่าติดตามผลงานของน้องเขาอยู่ พอได้มีโอกาสคุยกัน เราก็ทำความรู้จักกันมากขึ้น น้องเขาน่ารักเนาะ ถามว่าจิ้นกันถึงไหนแล้ว ยังอยู่ในช่วงคบหากันไปเรื่อยๆ พูดคุยเรื่องงาน ปรึกษาเรื่องการทำงานมากกว่า กระแสคู่จิ้นมาแรง น้องเขาก็โอเคไม่ได้ปฏิเสธ เราเองก็โอเคทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งมีอะไรคืบหน้า เก่งก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบ ด้านหนุ่มจีสตาร์ เจ้าแม่วงการ แอล จี บี ที คิว ได้ไปร่วมงานโชว์ครั้งนี้ พอทราบว่าทั้งคู่จิ้นกัน ก็ขอแสดงความยินดีขอให้รักกันนานๆ ส่วนตัวเห็นใครรักกันเราก็ดีใจด้วย ยิ่งเป็น แอล จี บี ที คิว เหมือนกัน เราก็สนับสนุน สมัยนี้เปิดตัวไปเลย ไม่ต้องหลบซ่อน เหมือนสมัยก่อน ใครจะรักกันแบบไหนอยู่ที่ตัวเรา สังคมสมัยนี้รับได้แล้ว ยิ่งเป็นคู่จิ้น แอล จี บี ที คิว ปังทุกคู่ ก็ขอให้รักกันนานๆ นำความรักที่มีให้กัน นำกลับมาสร้างสรรค์และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม